สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ HomeCooking by Orn กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำนี่เลยค่ะ ยำเห็ดรวมมิตรเจนะคะ แต่วันนี้จะใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยนะคะ เพิ่มปริมาณค่ะ ก็สีสันหน้าตาน่ารับประทานนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ยำเห็ดรวมมิตรสูตรเจนะคะ นี่ค่ะคือส่วนผสมทั้งหมดและวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ จะลงไว้ในใต้คลิปค่ะ ก็มีเห็ดต่างๆ แล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็พริกนะคะ ทั้งพริกสดพริกแห้งตำรวมกันเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวสูตรเจ แล้วก็ผงปรุงรสผักนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาลวกเส้นวุ้นเส้นกันก่อนค่ะ วุ้นเส้นนี้เราก็จะแช่น้ำให้เย็นให้อ่อนก่อนนะคะ แล้วก็นำมาลวก เห็ด ส่วนเห็ดเราก็จะสไลด์บางๆอย่างนี้นะคะ ก็มีเห็ดหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมสด เห็ดออรินจิ เห็ดเข็มทองนะคะ ลวกไปเลยค่ะ ลวกใส่รวมในกะละมังเดียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเข็มทองของเรา ก็ลวกไม่นานนะคะ เห็ดนี้เล็กๆ เราลวกแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะต่อมาก็ลวกอันนี้ค่ะ ฟองเต้าหู้นะคะ ซอยเป็นเส้นบางๆ เล็กๆ อย่างนี้ แล้วก็นำมาลวกให้สุกนะคะ ต่อมาก็ลวกผักค่ะ ผักวันนี้จะใส่เป็นกวางตุ้งผสมกับแครอทขูดเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็นำทุกอย่างมาคลุกเคล้าให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เพื่อว่าเส้นจะได้ไม่เป็นก้อนเป็นผสมมาให้ผสมปนเปกับเห็ดมั่งกับผักมั่งนะคะ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราจะมาทำน้ำยำกันค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ พริกนี่ออนใส่ประมาณ 7 เม็ดค่ะ <laughs> เพิ่มความเผ็ดเนาะ ทั้งพริกแห้งพริกสดตำรวมกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสผักนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวสูตรเจค่ะ ตามมาด้วยน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมที่ต้มน้ำตาลไว้เมื่อกี้ ก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ เปรี้ยวหวาน เค็ม ก็ รสชาติ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนชอบแบบหวานแบบเปรี้ยวก็ตามใจชอบเลยค่ะ ออนอย่างออนก็จะชอบเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ยำก็จะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเนาะ พอผสมเข้ากันดีอย่างนี้แล้วนะคะ ก็เราจะนำไปราดที่ เห็ด รวมมิตรเห็ดของเรานะคะ แค่น้ำยำก็แซ่บน่าทานแล้วใช่ไหมคะ รสชาติได้ที่แล้วเราจะนำไปราดที่ เห็ดของเราค่ะ เห็ดกับผักกับวุ้นเส้นนะคะ เทไปหมดเลย แล้วทีนี้เราจะ ผสมให้เข้ากันดีค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงทอดค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำยำวุ้นเส้น ยำเห็ดรวมมิตร ใส่วุ้นเส้นนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆ อร่อยๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ